ก็ต้องขอต้อนรับท่านผู้การที่กำลังแต่งตัวหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวแล้วเลี้ยวไปเจอน้องเนวาดาที่ตู้ limited นะครับผม วันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับเกม Azur Lane เช่นเคยนะครับ พร้อมกับ patch ของกิจกรรม Interlude of Illusion นะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมของฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่แอดก็จะพามาดูว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรเข้าบ้างนะครับผมติดตามกันเลยนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยก็มีระยะเวลาอยู่ที่ 2 อาทิตย์เช่นเคยนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ 25 เดือนนี้นะครับ แล้วก็ไปถึงวันที่ 7 เดือนหน้าเลยนะครับผมจากตัวไลฟ์ที่ผ่านมานะครับ หลังจากว่าประกาศเรือวิจัย PR7 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ประกาศเรือใหม่มาอีก 3 ลำด้วยกัน ซึ่งเข้าตู้ทั้ง 3 ลำครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยเราจะสุ่มแค่ 2 ลำเท่านั้นในตู้นะครับ แล้วก็อีกลำหนึ่งก็จะเป็นแลกแต้มนั่นเองนะครับ การแลกแต้มเนี้ยเราสามารถหา drop ได้นะครับ ไปเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละลำนั้นมีใครกันบ้างนะครับ เปิดมาที่ลำแรกนะครับ อาจจะเป็นเรียกกันได้ว่าเจ้าของงานเลยก็ว่าได้นะครับ น้องลำนี้เนี่ยเป็นน้องสาวของดันเคิร์กของเรานั่นเองนะซึ่งเรียกได้ว่าดันเคิร์กเนี่ยเข้ามาใน gen แรกๆเลยนะครับ น้องคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าสตาร์บูกนะครับผมลำนี้ก็จะเป็น super rare นะครับ ซึ่ง rate เนี่ยน่าจะออกอยู่ที่ 2%อันนี้แอดเดาคร่าวๆนะครับ อีกลำหนึ่งนะครับ เป็นลำสุดท้ายที่เราจะได้สุ่มในตู้นะครับ ซึ่งเป็นระดับ Elite น้องชื่อว่าดูเพล็กนะครับลำนี้นะครับ ก็จะเป็นอีก หนึ่งลำที่ให้เราสุ่มหากันนะครับ ใครที่คิดว่าจะสุ่ม ก็ขอให้โชคดีนะครับผม แล้วก็ลำสุดท้ายนะครับ อันนี้ขวัญใจพี่แอดเลยนะครับลำนี้เนี่ย ซึ่ง น้องเนี่ยดูจากรูปทรงแล้วเนี่ยคือสง่ามากมาแต่ไกลแต่ว่าคือมาใน rate 0.5 นะครับ เป็น super rare นะครับ ซึ่งสามารถหาได้ในด่านHT3 นะครับ หรือว่า T3 พี่ไม่แน่ใจว่าจะมีไหม แต่น่าจะมีอยู่ใน HT3 นะครับผม ซึ่งลำนี้ก็จะมีชื่อว่า ลอดาซิเออร์นะครับ ลำนี้ก็จะเป็นระดับ super rare เช่นเดียวกันนะครับ ใครที่ สุ่มแล้วได้น้องมาในระหว่างที่หาสตาร์บูก หรือ ดูเพล็กเนี่ยก็ถือว่าโชคดีแล้วนะครับผม ทีนี้เนี่ยก็เรามาดูในอีเวนต์ต่อไปนะครับ ที่เขาแซมเข้ามานะครับ ก็เป็นมินิเกมนะครับ มันจูแกรนฟรีนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ดำเนินมาถึงซีซั่นที่ 3 แล้วนะครับผม ก็จะเป็นกิจกรรมแจกของฟรีอีกเช่นเคยนะครับ ก็เข้าเล่น เพื่อรับของรางวัลเช่นเคยนะครับ ส่วนกิจกรรมต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม Port Fashion Collection Summer Rising นะครับผม ซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะมีปลดล็อกให้ 3 เนื้อเรื่องเนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็น skin ให้เช่านะครับ ก็จะขึ้นรูปตามนี้เลยนะครับ3 skin ด้วยกัน ก็เลือกกันเอาว่าจะเช่าลำไหนนะครับ มาลองจับจ่ายใช้สอยกันให้ดีนะครับ ใบเช่า skin น่าจะแจกวันแรกนี่น่าจะอยู่ที่ 2 ใบนะครับผม ลองดูนะครับ กิจกรรมต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมของ Battle Pass นะครับ ซึ่งพี่แอดเดาว่าน่าจะเริ่มที่เดือนหน้านะครับ วันที่ 1 นะครับผม ซึ่งของรางวัลประจำเดือนนี้เนี่ยก็จะเป็นคาซุมิเมตานะครับผมพ่วงมาด้วยของที่เวลาถ้าเติมแล้วเนี่ย เราก็จะได้โรมานะครับผมในชุดสีขาวชุดแบบนี้เลยนะครับ ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้เลยนะครับผม ซึ่งใครเนี่ยที่อยากได้นะครับ อยากเป็นเจ้าของอยากจับจองเนี่ยเชิญอุดหนุนได้เต็มที่เลยนะครับผม ต่อมานะครับกิจกรรมต่อมานะฮะก็เป็นกิจกรรมอีเวนต์ rerun นะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์ Highway Star Rerun นะครับผม กิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นกิจกรรมแจก skin ฟรีนะครับผมขึ้นรูปตามนี้เลยนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้มาค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วนะ และจากนั้นเนี่ยก็จะมีทั้ง skin ที่ rerun เข้ามา แล้วก็ skin ที่เข้าใหม่นะครับ ก็ขึ้นรูปตามนี้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมี skin ที่ค่อนข้างพิเศษพอสมควรนะครับ อย่างเช่น skin ของซึคาคุในรอบนี้เนี่ยกับ skin ของเอเซกในรอบนี้นะครับ แอดมองว่าน่าจะเป็น skin ที่ limited พอสมควรนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากจับจองเนี่ยก็หาซื้อกันได้นะครับซุยคาคุนี่มา2รอบแล้วปะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับว่ารอบที่แล้วเนี่ยน่าจะได้เป็นของไลท์ทูดีไปนะครับ แล้วก็ได้รอบนี้อีกถือว่าฮอตพอตัวนะจ๊ะ เฟอร์นิเจอร์ใหม่นะครับ ก็จะเข้ามาพร้อมกันนะครับ แล้วก็ New Secret ก็มาด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณ 3 ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยก็จะเป็นการกลับมาของ Challenge Mode ของ Sandy นะครับ ก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้ด้วยนะ เดือนนี้ใครยังไม่ทำก็อย่าลืมทำนะครับผม ใครที่ไม่ได้กรอบของรอบก่อนของ Sandy เนี่ยไปทำกันได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่รอกันอยู่นะครับ ก็มากันแล้วนะครับกับ High Speed Lucky Bag นะครับผม รอบนี้เนี่ยก็มีมาให้สุ่มลุ้นโชคลุ้นดวงกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายที่ชอบสุ่มดวงเนี่ยก็จัดกันได้นะครับ ร้านพี่แอดก็เปิดรับในรอบนี้ทั้งหมดประมาณ 5 เจ้าด้วยกันนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมีจองไว้แล้ว 2 ท่านนะครับ เหลือที่อีกแค่ 3 ที่เท่านั้นนะครับ ใครสนใจติดต่อได้ที่ร้านฟาร์มกุ้งไก่นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นยังไงกันบ้างครับ แพทมาแล้วนะครับ อย่าลืมด้วยนะว่ารอบนี้เนี่ยเขาแจกน้ำมัน 3,000 นะครับผมพร้อมกับเงินอีก 2,500 ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ได้เวลาแล้วนะครับ พี่แอดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เย็นนี้มีอะไรนะจ๊ะ อย่าลืมเจอกันนะ บ๊ายบาย